น บ้านน้องฟอร์มนะน้องฟอร์ม เดี๋ยวรอเลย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  ใครให้ตังค์ครับขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับผมครับ ได้ไหมโอเค ได้ไหม
มาไหมคะมาแล้ว
มาแล้ว
เมื่อกี้กะจะกรี๊ดออกมาเพราะแม่ที่บ้านพี่เอิงอะฝากฝากกรี๊ดหน่อยนะคะ ก็เลยไม่ได้เลยกรี๊ดกับแม่เมื่อกี้ไปแล้วนะคะ
โอเค
<laughs> เป็นไงบ้างครับมาชลบุรี
โอ้สนุกสนานครับใน
น้องน้องมาบ่อยไหมชลบุรี
มาผมชลบุรีบ่อยอยู่ครับบ่อยอยู่มาเที่ยวด้วยมาร้องเพลงด้วย
บ่อยอยู่ นี่มาบ่อยแล้วแม่แม่แม่ตามน้องทุกที่เลยไหมคะ เขาเขาถามว่าตามทุกที่ไหมแม่ตอบอ้าวนะคะ
อารมณ์มันยังค้างอยู่
ทุกที่เลยนะอารมณ์อารมณ์ยังค้างอยู่ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพิเศษก่อนตอนนี้ใครที่ยังอยู่ข้างหลังขยับมาเดี๋ยวเราจะให้น้องไรอันถ่ายเซลฟี่กับทุกคนอ่า
ครับ ครับ
ใครมีป้ายไฟด้านหลังนะคะเปิดได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายย้อนลงไปนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะซับซับเหงื่อให้น้องนิดนึงนะคะเต้นเยอะไปหน่อยนะเมื่อกี้นะ <laughs> เต้นเยอะไปหน่อยนะคะ
ไม่ได้เต้นเลยพี่
เอาไม่ได้เอาไม่ได้เต้นเลย มีอ่ะแม่แม่เต้นแทนแล้วแม่แม่เต้นแทนแล้ว อย่าลืมนะคะเดี๋ยววันนี้เราสนุกสนานด้วยกันทั้งคืนน้องไรอันก็ยังจะอยู่กับเรานะคะยังจะอยู่กับเรายาวๆเลย น้องไรอันเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยววงพี่แจ๊ส มีเซอร์ไพรส์แน่นอนมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรา แม่ข้างๆขยับมาได้นะคะเดี๋ยวไม่เห็นนะ ขยับมาได้ข้างหลังป้ายไฟชูสูงๆเลยนะคะยิ้มสวยๆนะคะ ยิ้มอ่ะไม่ยิ้มก็กรี๊ดเอาค่ะกรี๊ดค่ะกรี๊ดมันออกมาค่ะ
มามามาหนึ่งสองสาม อีกสักทีขอดังๆแม่หนึ่งสองสาม
ขอโทษนะคะกล้องเขาไม่ได้เอาเสียงนะคะเขาถ่ายภาพนิ่งนะคะ <laughs> กรี๊ดไปก่อนกรี๊ดไปก่อนว่างั้น
ด้วย ได้ได้ทุกมุมแล้วแม่ได้
กรี๊ดไปก่อนว่างั้นเนี่ยได้ข่าวว่าเร็วๆนี้น้องจะมีคอนเสิร์ตหรือเปล่า
ครับ มีคอนเสิร์ตใหญ่ครับ
มีคอนเสิร์ตใหญ่อ่ะเต็มที่เลยลูก
คอนเสิร์ตใหญ่ คอนเสิร์ตใหญ่ไรอันซันฟอร์มครับผมจัดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ครับที่โรงละครเคแบงค์ฮะชั้นเจ็ดครับผมแล้วก็มีรอบแรกเต็มไปแล้วเปิดรอบสองแล้ว
ค่ะ โอ้รอบแรกขายบัตรหมดแล้วเต็มแล้วจองหรือยังคะจองหรือยังคะ
เต็มไปแล้ว
จองแล้ว
ใช่จองแล้ว
งั้นทำยังไงดีถ้าคนที่ยังจองไม่ทัน
มีรอบสองครับผมอ่า
มีรอบสอง
รอบสองครับตอนรอบหนึ่งทุ่มครับผมตอนนี้เปิดรับเรียบร้อยแล้วนะฮะยังไงรีบจับจองกันนะครับ
โอ้โห ได้ข่าวว่าเปิดขายบัตรแล้ววันนี้วันแรกนะคะ
ครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับทุกสาขาเลยว่าโทรศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หกครับ
นี่ข้อมูลเขาแน่นมากใครอยากไปดู รอบแรกใครพลาดหรือดูรอบแรกแล้ว
ครับ
อยากไปดูรอบสองไปอีกก็ได้
ครับ
รับรองเลยว่าเซอร์ไพรส์ไม่เหมือนกัน เพราะว่าน้องอ่ะไม่เหมือนกันแน่นอนสองรอบนะคะ
ครับผม ใช่
เพราะว่าจำสคริปต์ไม่ได้นะคะจำสคริปต์ไม่ได้ก็เลยพูดไม่เหมือนกันสองรอบ
ใช่ ใช่ครับผม
ล้อเล่น อ่าใครยังไม่มีบัตรนะคะ รีบไปจองคอนเสิร์ตไรอันซันฟอร์มเลยใช่ไหมเอ่ย
ครับผมครับผม
น้องมีแดนเซอร์หรือยัง
มีแล้วครับ
พี่เต้นได้นะ น้องมีแดนเซอร์หรือยังรอบสอง
เต้น อย่างนี้ยามจะให้เข้าไหมเนี่ยพี่
<laughs> เขาเขาก็ดูว่าคนนี้เมาอะไรมานะคะ อาจจะไม่ให้เข้า
ครับ
หรือน้องมีนักร้องรับเชิญหรือยังคะ เสียงของพี่พอพอจะเป็นได้ไหม
พอพอ
นักร้องรับเชิญ
พอได้ฮะ
พอได้เอาไปทำอะไรไปเป็นแม่บ้านเช็ดเวทีอย่างนี้ใช่ไหม
พอพอพอได้แล้ว
พอได้แล้ว ไม่เคยเจอน้องมุมนี้เลย
นี่ทำไปเล่นไปเขาเสียงดีนะเนี่ยโอ้แม่
นี่ก็อย่าลืมคอนเสิร์ตวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ
วันที่หนึ่งมิถุนาครับผมฝากด้วย
แล้วมีผลงานอื่นๆอะไรอีกไหมคะ ผลงานเพลง
ผลงานเพลงตอนนี้ก็เอ่อเหมือนจะมีเพลงของ อาร์ เอส เอฟ ครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วซึ่ง ลืมท่าเต้นไปแล้วด้วยนะครับเพราะว่าอัดไปนานแล้วมากแล้วด้วย
อันนี้ความจริงนะลืมท่าเต้นนี่คือความจริง
ความจริงใช่แล้วก็ละครครับละครใช่ใช่เพลงลำคำเขื่อนแก้วน่าจะใกล้แล้วด้วยเหมือนกันนะฮะ
มีละครด้วย นี่ฝากติดตามนะคะ มีทั้งผลงานเพลงทั้งคอนเสิร์ตทั้งละคร
ครับ
มีอะไรอีกไหมคะ มีตังค์ให้พี่ยืมไหมคะ
อันนี้ใครเนี่ย
<laughs> ไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักเลย <laughs> จำไม่ได้เลยทันที ไม่รู้จักทันทีนะคะ
พูดเรื่องตังค์แล้วลืมลืมทุกคนเลย
พูดเรื่องตังค์แล้วลืมเลยนะคะ น้องบอกถ้าไม่เป็นไร ถ้าร้อนตังค์ไปที่บูธเงินชัยโยนะคะ
ครับ
รับรองเลยว่า เดือดร้อนเรื่องตังค์ไปหาเงินชัยโยก่อนได้เลยนะคะ
แน่นอน
โอ้โห มีทั้งละคร คอนเสิร์ตไปละ
ครับ
เพลงไปละนะคะ
ไปหมดนี่ด้วย
แล้วไม่หมดหนี้ด้วยนะคะ แล้วที่มากับ Workpoint on Tour เนี่ย น้องจะไปกับเราทุกสนามเลยไหมเอ่ย หรือว่ามีสนามหน้าไหมคะ
มีครับมีมีหลายที่อยู่ครับ
วันนี้มาชลบุรีแล้วได้ข่าวว่า สี่ พฤษภาคม
ไปไหนล่ะพี่
จะไป <laughs> อ๋อลืมเหมือนกัน
ดูดิไปไหน
ลืมเหมือนกันไปประจวบเห็นไหมแม่ไปประจวบใช่ไหมคะ
ประจวบประจวบ
จะตามไปดูไหมคะ ไปต้องไปนะ
ไปนะ
ต้องเจอกันนะสัญญานะ ต้องเจอนะคะ ต้องเจอกัน
ใช่
วันนี้มาเจอพ่อแม่พี่น้องที่ชลบุรีแล้ว
ชลบุรีครับ
เดี๋ยวสนามถัดไปไปเจอกัน สี่ พฤษภาคมนะคะ ที่ประจวบนะคะ
ประจวบเจอกัน
ก็จะได้เจอกันเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
โอ้ย
แล้วพี่เป็นพิธีกรป่ะ
เป็นเราก็ได้เจอกันเหมือนเดิม
เราขาดกันไม่ได้
เราขาดกันไม่ได้นะคะ เราขาดกันไม่ก็พี่เป็นพิธีกรได้นะ พี่ร้องเพลงได้ พี่เป็นแดนเซอร์ได้เนี่ย คอนเสิร์ตรอบสองเนี่ยก็ เออ นะ ก็ เออ นะ
แม่เห็นไหมเนี่ยเขา present สุดฤทธิ์เลยเนี่ย
แม่บอก ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูไปนั่งดูเป็นเพื่อนนะแม่นะ
โอเคครับ
นอกจากเพชรบูรณ์ไปด้วยกันไหมครับ
ไปครับ
เนี่ย ไปเจอกันทุกสนามนะ แม่แม่ตามน้องไปไหมคะ ไปไหมคะ โอ้โหอย่างกับเชียร์มวย
ไป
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 ทางนี้นะคะไปไหมคะ เอ้ยทางนี้เบาอ่ะไปไหมคะ ไป โอ้โห
อ่า
แข็งแรงกันมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องยังอยู่กับเราต่อไหมอยู่เต้นกับวงพี่แจ๊สต่อไหม
อยู่ครับอยู่เพราะว่าเพื่อนผมร้องด้วย
ลองดูอ๋อมีอ้าวเนี่ยเขาบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์
ร้องด้วย
spoil ไปแล้ว
เซอร์ไพรส์อะไรล่ะเซอร์ไพรส์อะไรไฟขึ้นเต็มเลยบ้างไฟ
อ๋อเต็มเลย spoil ไปแล้วนะ spoil ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพ่อพ่อแม่แม่อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะอยู่ด้วยกันก่อนน้องไรอันก็อยู่เดี๋ยวจะเต้นด้วยกันก่อนแล้วอย่าลืมนะคะสำหรับเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนร้อนตังก็ยังชัยโยเรามีสร้อยคอทองคำแจกพ่อแม่พี่น้องด้วยนะอย่ามัวแต่มากรีดน้องแล้วลืมไปเล่นเกมตามบูธสปอนเซอร์ของเราต่างๆนะคะ
อยู่ครับ
เจ็ดบูธด้วยกันนะคะไปรับบัตรเข้างานเนาะรับบัตรเข้างานแล้วก็รับคูปองนะคะเพื่อร่วมกิจกรรมทุกบูธเลยนะคะรับได้ที่ซุ้มบูธของเงินชัยโยนะคะเล่นกิจกรรมให้ครบทั้งเจ็ดบูธแล้วเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรให้ชัดเจนนะขอชัดเจนนะคะแล้วก็หย่อนได้ที่กล่อง Lucky Draw นะคะกล่องหมุนของเรานะคะด้านหน้างานได้เลยรับรองเลยว่าวันนี้ถ้าใครยังอยู่ในงานอยู่ด้วยกันตลอดนะคะเราจะปิดรับเป็นเวลาสามทุ่มนะคะเราจะปิดรับตอนสามทุ่มนะคะก็อย่าลืมเนาะไปเล่นเกมร่วมกิจกรรมดูคอนเสิร์ตกันไปนะคะร่วมกิจกรรมเสร็จแล้วเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทร หย่อนไว้ที่กล่องชิงโชคนะคะเดี๋ยวเราจะมีจับสร้อยคอทองคำแจกสามรางวัลมูลค่า สามพัน บาทจากเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนร้อนตังก็ยังชัยโยนะคะเพราะน้องอยู่อันนี้เราไปร่วมกิจกรรมเราอยากอยากได้ทองกลับบ้านไหม
ก็ต้องอยากได้สิครับ
อ่าอยากได้เดี๋ยวดีไม่ดีเราจับขึ้นมาเป็นชื่อน้องไรอันทำไงเนี่ยนะคะอ่า อะไรนะคะสละสิทธิ์เหรอให้ไรอันสิทธิ์เหรอ แล้วแล้วแม่แม่เขียนกันหรือยังคะทุกคนหรือยัง เขียนแล้วนะภาวนานะเพราะฉะนั้นแม่ต้องอยู่ในงานนะคะสำหรับใครที่จับชื่อขึ้นมาปุ๊บเอิงจะนับหนึ่งถึงห้าเท่านั้น
ครับ
ใครที่ไม่อยู่ในงานหมดสิทธิ์เลยนะคะส่วนใครที่อยู่รีบแสดงตัวแสดงแสดงอย่างนี้เลยนะคะแล้วรีบวิ่งขึ้นมานะคะรับรองเลยว่าได้รับกลับบ้านไปแน่นอนนะคะอ่ะตอนนี้น้องบอกว่าคนนี้พูดเยอะจังผมไม่ได้แทรกเลยนะคะ <laughs> พี่พูดเยอะจังอ่ะเดี๋ยวให้น้องแรนไปพักผ่อนกันก่อนนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
แต่เดี๋ยวน้องอยู่กับเราก่อนนะคะอยู่กับเราก่อนแม่แม่อย่าเพิ่งไปไหนดีไม่ดีอาจจะเห็นน้องออกมาเต้นข้างหน้าก็ได้นะคะเพราะว่า